เอายกให้
ทำมานะเอา
อายบอกก่อน
ว่า
ว่า ผู้มิมาผูกแขนเนื่องใน
วันนี้พ่อแม่ก็มาผูกแขนเพราะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็มีพี่น้อง
เป็นพ็อป
มาผูก
เป็นพ็อปเป็นพ็อปทั้งนั้น
เพื่อเป็นความโชคดีในการเดินทางเนาะตาเนาะ
เป็นขวัญกำลังใจ
ใช่
ให้กับตัวเอง
เออ
สร้างขวัญกำลังใจ โบโดดเดียวเดียวได้
เออไปทางใดก็ว่าเหมือนแบบว่ามีอยู่มี
เหมือนกับว่า เมื่อ มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่
ไปด้วย
ไปด้วยอันนี้คือสร้างขวัญกำลังใจให้กับ ผู้ที่จะเดินทางในความเชื่อ
แอนยับมาไหม
มาวันนี้ นี่
ต้องมีข้าวมีไข่
มีข้าว มีไข่มีส้ม
มีส้ม
มีกล้วย
มี
จะได้ ทำอะไรกูกล้วย
อะไรก็กล้วย
มันง่ายๆแล้วก็มีเงินไปทางไหนมันจะได้แต่เงิน
โอ้โอ้ ได้ค่าเครื่องแล้ว
วันนี้
200พอตะ200พอนะ
100ก็พอละเพาะ
ให้ FC ดูก่อนนะครับ
โอ้ โอ้ได้เยอะได้เยอะ
มีครบแบงค์มีครบแบงค์
เพื่อความเป็นมงคล นะครับผูกไว้ก่อน 1,999 บาท
เออ
และผูกเสร็จแล้วอีก
ทอนบาทนึง เอาคืน
4 เดือนจะเอาคืน <laughs> อ้าว
เก่ง
หายกวาดนี้ดีกวาดเข้าหายกวาดนี้ดีกวาดเข้าหายกวาดนี้ดีกวาดเข้า มาเด้อ สร้าง12ขวัญเจ้าให้มานั่งเฝ้า92ขวัญเจ้าให้มานั่งโฮม มาสู่สมในเนื้อมาอยู่เหือในคิงผ้าพื้นหลายเผือกเจ้าก็มีเสือหลายสีเรื่องบากก็มี ของกินดีไข่ต้มหมากส้มผลพลาเรายากล้วยอ้อยก็มีสังวานซอยเครื่องทำมะโลงแหวนทำมะฮงสุกสมกอยก็มีของกินดีหลายหลากทั้งเมี่ยงหมากเขียวแดงแดงทำมันแซงมันอ่อนกล้วยอ้อยก่อนวางเป็นท่านน้ำมันจันหอมรูปไหลเม็ดหัวดอกไม้สุกสวมเกษา มีทั้งดวงมาลาดอกหอมแห้งเห้ามีทั้งดอกคัดเข้าเบ่งบานจุ่มจี ตกแต่งดีจังได้เอิญเอาควันว่ามาเด้
มาเด้อขวัญเอ้ยบอกเจ้าของ
อ ควันไปหาเห็ดก็ให้มาควันไปหาหน่อไม้ก็ให้มาควันไปหาปูหาปลาก็ให้มา ผูกมาเศร้าให้เคาะให้เคนผูกกระเว้นได้เงินได้ค้ำผูกมาค้ำให้ค้ำให้คู่โลกหายอย่ามาผ่านม่านหายอย่ามาเบียดความเจเนียดอะไรอย่ามาต้องให้มีแต่เงินไหลนองทองไหลมา
ให้กัน
สุขภาพอนามัยอุดมสมบูรณ์เด้อไปทางใดสุขสวัสดีจงมีแก่เจ้าเด้ออย่าเพิ่งห้าว
สา
บ่ทันว่าครึ่ง
ธุ
ให้เฝ้าอยาก
บ่ทันว่าครึ่ง
อยากมา
ครับ
คือตัดต่อเลยมันอะว่าต่อของยายมาดิ
ต่อ บัดนี้ ดูการให้ขวัญของคุณยายนะคะ
ง่ายนี่ก็เอาเด้อขวัญเด้อ
คุณยายนี่ ยิ่งพูดนานกว่าตาอีก
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเดินทางด้วยความปลอดภัย
ดูนะครับ ปลอดภัย
คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเด้อเอาสุข
สาธุ
อ่า
ภาพแข็งแรง
เอาน้องทิวเลย
เต็ม
น้องเทนน้องเทน
เอาสแกนจ่ายได้เหรอ
อันนี้เอาผูกสแกนจ่าย
ไม่เหรอ ยืม
บ่ได้ยืมเงินตาหั่นเด้บ่ง่ายแล้ว
บ่ยืมอย่างผูกสแกนจ่ายระบบมี
เออ
สแกนได้
สแกนจ่ายอันนี้ ผูกสแกนจ่าย
สแกนจ่ายสแกนจ่าย
สแกนจ่าย20,000 บาท
โอ้ย โอ้ย
ผูก
ให้กันดีให้กันดีอยู่ให้เงินเขา
อันนี้เป็นหลาน
ขอให้ได้
อันนี้เป็น
ซึ่ง
เดินทางปลอดภัย
หลาน
กำลังเพาะกายนะครับหลานคนนี้อยู่ กะว่า
ขวัญกำลังสิมาตาทักไปแล้ว
เอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ทางนั้นก็ขอให้เงินเข้าไหลมา
เอาเงินเขาเอา
เออ ตายาขาดตายาขาด
ไปทาง เอานะเอานะเอาผูกดีๆนะ อายไปทางใดก็
โอเค
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่า
นะ
จุด
ไข้หาเงินมาได้หลายๆ
ไปทางไปนะ เออล่ะ
มาแล้ว น้องเทนจะได้ยืมไปแต่งเมีย
ยังไงหาเงิน
สาธุ
สาธุ
ความจริงเลยเนี่ยสาธุ
หมดเราบอกไป
มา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 แม่
มาเหมือนกัน
บ่ได้มีให้ผูกแล้วคอย
โอ้
นี่ก็จับมือก่อน
ผูกแต่ออนไลน์
แอนจ่ายเด้อ จ่ายบ่ได้มีเสือกแล้ว
มันมีเชือก
เจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อยายเด้อ
มันมีเชือก
อะไรแหละบ่าวหลานสิให้บอก
บ่มีหมูกินเหล้า
เออ
ให้จะให้
โอ้ย
ยังบ่ไปละ
เด็กยายจะให้เละจะไป
อะไรได้ยังบ่มีฮอดเวลาให้ได้
มึงยายจะนำ พอโอ้วันนี้
มีเวลาให้
เออ
โอ้ ล่ะก็นี่ว่ามากี่มาจะให้นะเมื่อกี้
เออ เออ
เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงในวันนี้ต่อไปเดินทางไปทางใดกันให้ปลอดภัยโชคดี
เออล่ะ
อย่ามีเหตุเพศภัยนะอีก 2-3 เดือนจะพอกัน
โอเคสาธุ
อย่าให้มีน้ำตาให้มีแต่รอยยิ้มตลอดไป
สาธุคือกัน
แม่บ่มีหมู่แหละ
บ่มีหมูกิน
ขอบคุณ
บ่มีหมูกิน
ที่ดูแลตลอดขอบคุณค่ะ
บ่มีหมูกินโอ้ บ่มีหมูกิน
รักรักรัก
บ่มีหมูกินเรา
รัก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 
ทำไปอยู่น้ำเด้อ
ขอบคุณทุกคน
บ่มีหมูกินเรา
อย่ามาอ้าย ไปอาบน้ำได้วันนี้ได้อย่าให้ได้ขอบคุณทุกคน
บ่ายโมงเลย จีครึ่งจะได้เนี่ยดิอาบน้ำบ่ายโมงหรือว่าฮอดพุ่นหรอวะ
บ่ายโมงครึ่งเดินทาง
เนี่ย
บ่ายโมงครึ่ง
บัดเสียใจเราไปเสียใจบ่มีหมูกินเรา
เพื่อนโอ้ย
เพื่อนนี่
เพื่อนรัก
เพื่อนรักโอ้เพื่อนไปไม่กี่
เออ
โอ้ไปอยู่
ไป มันไปพร้อมนะแอนตามหลัง
ไผ
อีทิวเหรอวะ
ใส่ทิวเด้
ไปกับนายแอนตามหลังเหรอวะ
ทินเด้
ไปกับนายแอน
เอาใครขับรถ
เมื่อเพื่อนจะเดินทางไปฝรั่งเศส
เพิ่งบ่ได้ใส่
อีหยัง
เพิ่งบ่ได้ใส่แล้วมันก็ลอง
มันขาด
ฝากเมื่อเลย ดีจะกูเอาแกมโบมา
กาวมันหมดอายุ
แต่งตัวเขาสวย
กาเคยใส่ เกือบลุงมันเราเคยใส่ เคยใส่สีไก่ ย่างไปย่างมาย่างมันรุดออกเลย เพิ่งมันหมดอายุเพิ่ง
อีหยัง อย่าทิมเด้อฝากเมื่อเลยเด้อ เดี๋ยวมันติดกาวเอา เออเออเออ
สองสาม น้องปาง
จะ วิดีโอละ
ร่างกายแข็งแรง
สองช่อง
เลยเลยช่วย
อันที่สอง
กอดปะอ้วนกอด
เพื่อนมันจะให้เพื่อน
อะไรเด้ เดี๋ยวถามมันจักหน่อย โอเคเพื่อน บ่ มันมามอเตอร์ไซค์ เออ มันมากับหมู่มันล่ะ มันมาเล่น ขอบคุณครับ ช่าง โอเค มันบอกว่าแข่งกันไผสิจ่อยไปตา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จ้า เช่นกัน บ๊ายบายค่ะ <laughs> อย่าทิ่มได๋ สิไปเอากาวติดอยู่ <laughs> ตอนนี้เครื่องบินก็มาแล้วนะคะทุกคน เป็นลำใหญ่เนาะ รอขึ้นเครื่องนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะ ใส่เกิบมาซะสวย แต่ว่าเราไม่ได้ใส่นาน กาวเปิด ดีแต่ว่าเอาเกิบแตะมานำ ก็เลยมีรองเท้าสำรอง ไม่งั้นคือคงจะไม่มีรองเท้าใส่เลยนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้เครื่องบินก็มาแล้วนะคะ แต่ว่ารอคนลงก่อนเนาะ ค่อนข้างที่จะเลทนะคะ ปกติจะเรียกขึ้นเครื่องตอนประมาณบ่าย 2:40 แต่ตอนนี้บ่าย 3 แล้วนะคะ เพิ่งจะแลนดิ้งเนาะ เป็นประจำเดือนพี่น้อง ตอนนี้ก็เครื่องบินเรียกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยเอาของไปเกิน พี่คนนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ เมื่อกี้เขาทักอาย อายขอบคุณนะคะ ที่ดูน้องอายอยู่นะคะ ใส่เสื้อขาวนะ ขอบคุณค่ะ วันนี้อายบินนกแอร์นะคะ เวลานี้จะเป็นนกแอร์ ปกติตอนเช้ามันก็จะมีนกแอร์หนึ่งรอบตอน 8 โมงเนาะ แล้วก็ตอนเวลา 9 โมงก็จะเป็นแอร์เอเชียลำใหญ่นะคะวันเนี้ย เป็นประตูหลัง คนเดินทางเยอะมากเลยนะคะวันนี้ ก็ตื่นเต้นไหม ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะคะ ถึงจะไม่ค่อยได้เดินทางตั้ง 2 ปี แต่ก็ปกติเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกที่นั่งเครื่องบินใหญ่นะคะของนกแอร์เนาะ ปกติก็จะเป็นแบบสองที่นั่งเนาะ ไปค่ะ
Is strictly prohibited.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
55 นาทีครับ สายการบินนกแอร์ขอแนะนำผู้ให้บริการท่านบนเที่ยวบินนี้
ค่ะ ท่านสามารถเลือกชมเมนูอื่นๆ ได้ จากกระเป๋าหน้าที่นั่ง ท่านหากสนใจติดต่อ
อยู่ที่เว็บไซต์ nokair.com นกแอร์สายการบินของคนไทย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณ
ตอนนี้ก็ถึง สนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงสนามบิน ดอนเมืองแล้วนะคะ อาจจะไปพักอยู่ที่เดิมนะคะ KT ศรีนครินทร์เนาะ แล้วก็จะบินต่อ ในวันที่ 4 นะคะ จะบินต่อไป ปารีส แล้วก็จากปารีสไปนองเนาะ แรกๆพ่อใหญ่บอกว่าจะไปรับอยู่ปารีสแต่ว่าไม่มี คนขับรถพาแกไปแล้วก็ไม่มีใครไปส่งแกอยู่ สนามบินของแวนอีกอย่างหนึ่งก็ใช้ระยะเวลาก็ พอๆกันเพื่อนเลยให้อายน่ะ นั่งเครื่องต่อไปเลยแล้วเพื่อนก็จะไปรับอยู่เครื่องบิน สนามบินนองนะคะ จากบ้านไปก็ 80-90 โลเนาะเพื่อนก็จะไปกับ น้องชายเพื่อน นะคะพี่เล็กก็จะมาด้วยแต่ว่า แรกๆน่ะ เพื่อนน่ะคิดว่าหลานชายของเพื่อนน่ะว่างแต่เขาไม่ได้ว่างเนาะเขาไปทำงานนะคะ ก็เลยเป็นว่า พ่อใหญ่อะจะมากับ น้องชายของเพื่อนนะคะ ไอก็ต้องบินต่อแล้วก็ไปพักอยู่สนามบินปารีสก็ ประมาณ เกือบ5 ชั่วโมงนะคะก็ดีเหมือนกันมันจะได้แบบว่า บ่ต้องแบบ แล่นซ้ายแล่นขวานะเพราะว่าไอไม่ได้ บินแบบ ไทยแอร์เวย์ไปถึงนองเลยนะคะ ไอบินไทยแอร์เวย์ไปถึงปารีส แล้วก็ปารีสก็อีกสายการบินนึงเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะไปรับกระเป๋าอยู่ที่ สายพานหมายเลข15เนาะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ไอก็ขอจบก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไอจะถ่ายให้ทุกคนดูคลิปต่อไปตอนที่ไอ ไปถึงโรงแรมเนาะหิวข้าวนะคะตอนนี้จะพาทุกคนไปกินข้าวนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ